เรียนท่านคณะกรรมการ กระผม นายนครินทร์ รสธรรม หัวหน้ากลุ่มเยาวชนนาคเล่นน้ำ จังหวัดสกลนคร ผู้เสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือกผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ประเภทนิติบุคคล หรือคณะบุคคล นาคเล่นน้ำ ชื่อนี้ได้แรงบันดาลใจจากพญานาค ซึ่งเป็นไอคอนความเชื่อของชาวอีสาน และสอดคล้องกับตำนานเมืองหนองหานล่มของจังหวัดสกลนครของเรา โดยกลุ่มเยาวชนนาคเล่นน้ำก่อตั้งมา 9 ปี และมีเยาวชนมากมายที่หันมาให้ความสนใจในวัฒนธรรม โดยการเข้ามาเป็นสมาชิกของนาคเล่นน้ำ นาคเล่นน้ำ เผยแพร่วัฒนธรรมด้านการแสดงของจังหวัดสกลนคร สู่สายตาคนไทยทั่วประเทศ ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย และเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ทั่วประเทศ และที่สำคัญคือการสร้างต้นกล้าวัฒนธรรมใหม่ๆ โดยการเชิญชวนเยาวชนให้รู้จักและมีใจรักในวัฒนธรรมการแสดงมากยิ่งขึ้น ประกาศเกียรติคุณที่เคยได้รับ 1. ชนะเลิศการประกวดฟ้อนหางนกยูงบนหัวเรือ ในเทศกาลแห่ปราสาทผึ้งออกพรรษา ปีที่ได้รับรางวัล พุทธศักราช 2558 หน่วยงานองค์กรหรือสถาบันต่างๆ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร 2. ชนะเลิศการประกวดฟ้อนหางนกยูงบนหัวเรือ ในเทศกาลแห่ปราสาทผึ้งออกพรรษา ปีที่ได้รับรางวัล พุทธศักราช 2559 หน่วยงานองค์กรหรือสถาบันต่างๆ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร 3. รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดฟ้อนหางนกยูงบนหัวเรือ ในเทศกาลแห่ปราสาทผึ้งออกพรรษา ปีที่ได้รับรางวัล พุทธศักราช 2557 หน่วยงานองค์กรหรือสถาบันต่างๆ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร 4. รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดนาฏศิลป์พื้นเมืองสองฝั่งโขงไทยลาว ครั้งที่ 12 ปีที่ได้รับรางวัล พุทธศักราช 2562 หน่วยงานองค์กรหรือสถาบันต่างๆ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหนองคาย 5. รองชนะเลิศอันดับ 3 การประกวดนางไหหมากกับแกล้บ ปีที่ได้รับรางวัล พุทธศักราช 2558 หน่วยงานองค์กร หรือสถาบันต่างๆ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ ในนามของกลุ่มเยาวชนนาคเล่นน้ำ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่เปิดโอกาสให้กลุ่มเยาวชนเล็กๆ ได้มีพื้นที่ในการแสดงศักยภาพ และแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่า เยาวชนของจังหวัดสกลนครมีดีไม่แพ้ใคร